เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ ครับพบกับครูโลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเทคนิคนะครับ ในส่วนของการตัดรูปภาพนะครับ เป็นการตัดรูปภาพพื้นหลังนะครับ คุณครูอาจจะมีรูปภาพที่ถ่ายอาจจะเป็นรูปภาพติดบัตรนะครับ เราสามารถที่ตัดพื้นหลังออกได้ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะตัด พื้นหลังออกได้นะครับ โดยใช้ Microsoft Word นะครับในการตัดไม่ยากเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปภาพที่เราถ่ายฉากข้างหลังเป็นสีเขียวนะครับ เราสามารถตัด ฉากสีเขียวนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถตัดฉาก พื้นหลังตัวนี้ได้นะครับ ในการตัดพื้นหลังนะครับ ข้อดีของ Microsoft Word นะครับในการตัดพื้นหลัง ก็สามารถที่จะได้ขนาดไฟล์นะครับเท่าเดิมนะครับทำให้ไฟล์เรานั้นมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากโปรแกรม remove dot bg นะครับโปรแกรม remove dot bg นะครับก็จะลดขนาดของไฟล์ลงนะครับทำให้ไฟล์เรา มีความคมชัดน้อยลงนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากไฟล์ Word นะครับที่เราทำนี้นะครับคุณภาพของไฟล์จะเท่าเดิมนะครับ มีความละเอียดคมชัด นะครับ ไม่มีการลดขนาดไฟล์ลงนะครับ มาดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คุณครูก็สามารถที่จะเพิ่มนะครับ มาที่แทรก แล้วก็เพิ่มรูปภาพนะครับ มาที่อุปกรณ์นี้ จากนั้นนะครับก็มาที่รูปภาพที่เราเตรียมไว้เลย ผมจะทำการตัดรูปภาพนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราเพิ่มมาแล้วนะครับ ให้คุณครูดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ ดับเบิลคลิกสองครั้ง เสร็จแล้วมาเลือกที่เอาพื้นหลังออกครับ ทีนี้คุณครูก็สามารถเลื่อนลงมานะครับ เพื่อเป็นการเลือก อที่จะให้โปรแกรมตัดรูปภาพของเรา นะครับ โปรแกรมก็จะทำการตัดพื้นหลังออก นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ขยาย ส่วนหัวด้านบนเราก็ขยับขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดับเบิลคลิกออกเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ภาพที่หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ คุณภาพของภาพจะเท่าเดิมนะครับ จะไม่แตกนะครับนะ อ่าเห็นไหมครับ เราก็สามารถย่อขยายแล้วก็นำไปใส่ปกรายงานได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะตัดรูปที่สองนะครับอ่ารูปที่สองนะครับ ก็มาที่แทรกเหมือนเดิม นะครับ มาที่รูปภาพอุปกรณ์นี้ อ่าเพิ่มมาเลยนะครับ ทีนี้ข้อสำคัญนะครับในการตัดรูปภาพนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้อ่าเราจะถ่ายเป็นฉากสีเขียว หรือว่าฉากสีฟ้าก็จะดีมากนะครับ มันก็จะง่ายต่อการตัดนะครับ อันนี้เป็นฉากสีเขียวเข้มนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเหมือนเดิม มาเลือกเอาพื้นหลังออก อ่าเห็นไหมครับ เราก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนขนาดลงมา อ่าเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ โอเค พื้นที่สีม่วงคือพื้นที่ในการตัดนะครับ อ่าแล้วก็คลิกออกเลยครับ อ่าเห็นไหมครับเรียบร้อย อ่าประมาณนี้นะครับ อ่ารูปสุดท้ายดูครับ ก็มาที่แทรกเหมือนเดิม มาที่รูปภาพ อ่าเราก็เลือกรูปสุดท้ายขึ้นมานะครับ ในการตัดไม่ยากเลยนะครับคุณครู เพียงแค่ดับเบิลคลิกสองครั้ง เสร็จแล้วมาที่เอาพื้นหลังออกแค่นี้นะครับอ่าไม่ยากเลย เห็นไหมครับ โปรแกรมก็จะทำการตัดให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าถ้าเราปล่อยพื้นที่ตัวนี้เป็นสีชมพูปั๊บตัวนี้มันจะตัดตัวนี้ไปด้วยนะครับอ่าลองนะครับ เห็นไหมครับ จะตัดพื้นหลังตัวนี้เราไปด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะดับเบิลคลิก เอาพื้นหลังออก แล้วก็ดึงขยายขึ้นนะครับนะ ให้แถบสีชมพูนี้ให้ออกจากตัวเรานะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะ อ่า ตอนนี้เราสามารถตัดรูปภาพพื้นหลังได้แล้วนะครับ ได้สามรูปแล้ว ก็ไม่ยากนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการตัดพื้นหลังรูปภาพที่เราจะมาใช้ในการทำปกนะครับ ก็ฝากคุณครูนิดนึงนะครับ ก็คือเราสามารถถ่ายพื้นหลังที่เป็นสีฟ้า สีเขียวนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการตัดนะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคุณครูที่กำลังทำปกรายงานนะครับ ต้องการตัดพื้นหลังของรูปภาพออกนะครับ ก็ฝากคุณครูกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ